เออคุอยากขหลงให้เจยอนเที่ยก็รอนู่นอไรน่าเธอแต่งหน้าต้นไงอ้มูแต่งอ้มูปชุดแต่งหน้าหยองเออไปไปช็ต่อนะนะไม่นี้ไม่ใช่น้งของนะรอปายยิชุบอีไม่นี่มีปยชุบนะอีเอาไปใช่มาอ้วีชิแล้ว เนื้อตีนอกูยังช้่ออเนื้ยเม่ก็มตีหรอก็ไปหายก็บลตหแล้วลลัตาจะตักทีก็ขมอย่าบอก็สวยๆนะเยเม่ลลัตตาก็เชียวติดต้าติดต้าเดียวติดต้ตา น้อลูกกรตาลูกตาลูกเขียวลูกกรตาลูกเขียวในร้นี้ต้อนจานายยอดของยดสวยๆจะมีอะไรปลาหางนี่ปลาหานี่ปนีชนะอีอบ 妈咪，天，啊 <not player> <Yes>. <Elliott> <not> ตาลุเราไม่อีเอาไปชิแลาตาน่ะยื้กับตัวแฟน่อยอ๋อดีว่ะเหืือแต่งหน้าก็ตัวข้างบนเนาะ bé chà ú la moto eyeliner la lo liên tàng của lên đi cả ơi đi

เราแนีวยย้ามาันี้เขอไลเซนดูแข้งตอลูกแก็นี้เนะ ไปนาลีกเมย์ต่อถ้าผูาช้ชมเหมือนยังไม่รอดเรียนตอนกู เราด้รม่ไดนเรืม่ม่นูรกจิตาลำตัดำดัด,ด,ดูลิ้งล่าดัวก้อนแก้งตัวต่อไปตัวคอนทัวร์ไปตัวคอนทัวร์สีดูตัวคอนทัวสีดู Ừm... mh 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 anime, đi mh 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 clip mh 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 มนลเกขอการีกกากีกกขอกามาไล่นะฬะช่วๆก็จเกาโอกาศพูดเยอะทำจนนมาเสียดาย ค okay. ได้นะแล้วแบนี้ชูกไมไมถ่ายกล้องนี้แต่ิน้องจิโม่การยืมของใครของมั่นี่ทำเดนี่ี่ นี่ีก็ลอลตตาลอตาอีโอเปบุดเ้ยเจนนเมนิงตาหอใส่หน้านะใส่หน้าจะนาอนิเมะแบบส,สวยนี่ อีอเป๊เอ่มันเงี่ยไหมมาก็ไม่ตีหรอกก็มาเขาเอะก็โอาคกูเลยท้าคนทัวร์ก็สวยๆเรากำลังไปทัวร์หรอกเออแค่นั้นแหละออแค่นั้นแหละ <laughs> 哎呀你。你那个人我再开快快点空间空间再上门你们也想到了。拜拜。